สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โว้ว โว้ว จมว่ะทุกคน ผมอะจมเลย ดูอะ แมม เดินไปไกลไม่ได้ครับ ผมจะจมนะ เดี๋ยวจะมาวินครับ วินอีกแล้ว ระวังเฟืองแตกกันด้วยนะครับ ระวังเฟืองแตกกันด้วยนะฮะ เวลาวินก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ อย่าใช้เกียร์สูงนะฮะ มันเฟืองสิแตก ถ้ามีรถลากก็ลากเอาดีกว่าครับ มันจะไม่เป็นไร โอ้ เอาตึงแล้ว โอ้ น่ะ ไปฝั่งนู้นแล้ว เบี่ยงไปนู้นแล้ว แกเร่งแรงกันหรือเปล่า เอา นี่ หาโซ่ก่อนครับ หาลายโซ่ก่อน เห็นว่าพี่น้อง เปลี่ยนลายไหม รถมันเบี่ยงนะ เปลี่ยนไปวินอีกด้านนู้น ให้รถมันเบี่ยงมานี่หน่อย เอา พี่น้อง เบาๆ ด้วยตา อย่าแรงครับ เดี๋ยวมัดโซ่กันครับทุกคน คุณ เอา ถ้าจะวินให้ถูกหลักห้ามหักล้อเด็ดขาดนะครับ โอ้ มันยิ่งตะกุยจมนะนี่ ว่าได้เลยครับพี่น้องแบบนี้ เอายังไงดี หน้ามันเบี่ยงไปนู่นแล้วอะ ทางนู้นก็ไม่มีที่ก่ออะ เห็นไหม เห็นแบบนี้เหนื่อยแทนเลยครับ บอกเลยว่าเมื่อยแทนครับพี่น้อง อยู่แถวนี้มีแต่ดินสมองนะครับทุกคน เนี่ย ถ้าไปคันเดียวนี้แย่เลยครับ อันนี้ขนาดมาสามคันยังจมสามคันเห็นไหม <laughs> ถ้าไปตีนาปั่นนาอยู่ที่ไหนก็ ถ้ามีเพื่อนไปด้วยก็น่าจะดีครับ จะได้ช่วยกันนะ ไปคนเดียวนี่ได้เกี่ยวโซ่คนเดียว เฮ็ดหยังคนเดียวเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ยังมีเพื่อนช่วยกัน เอา อีกรอบเบิ้ง โอ้ย มันยิ่งตะกุยจมนะนี่ ดูไปแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ไปแล้วครับทุกคน ห้ามหักล้อนะครับ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ลูกพี่ โอ้ นี่ มันต้องเร่งเครื่องประมาณนี้เลยทุกคน นี่ถือว่ามีประสบการณ์สูงครับ ผู้ประสบการณ์สูง เอาโซ่ออกแล้ว ไปรถลูกพี่ จวด โอ้ย จมหนักกว่าเก่าอีก โอ้ เมื่อยเลยครับแบบนี้ครับ
ไปไม่ได้เลยเนี่ย
จะทำได้ไหมล่ะ ปั่นได้ไหมล่ะแบบเนี้ยลุง แค่ขยับไปนิดนึงก็จมแล้วครับ
ยอม ยอม
เอาไปแค่นี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ คือสิบ่รอดครับพี่น้อง